คือเวลาที่เราพูดถึงสินทรัพย์ดิจิทัลหรือ Digital Asset เนี่ย
ค่ะ
คนส่วนใหญ่ก็จะนึกภาพไปถึงคริปโตเคอเรนซีหมดเลย
Everything is crypto <chuckles>
ใช่ เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยก็จะรู้สึกกลัวว่าเอ๊ะ Digital Asset เหรอ ฉันไม่เอานะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งจริงๆแล้วถึงต้องมาให้ความรู้กันให้มากขึ้นกับผู้ลงทุนนะครับว่าจริงๆแล้วในโลกของสินทรัพย์ดิจิทัลเองเนี่ยประกอบด้วยสองประเภทด้วยกัน
อะฮะ ค่ะ ค่ะ
คือคริปโตเคอเรนซีกับ Digital Token
ค่ะ
เราต้องแยกให้ออกนะครับเราถึงไม่ได้บอกว่าเราไปเน้นตัว
อืม
Digital Token เพราะว่าเรามีสินทรัพย์อ้างอิง
ค่ะ อืม
ที่สามารถศึกษา performance ดู benchmarking ดูราคาได้ว่าราคาเหมาะสมหรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้ครับจะลดความกังวลในการลงทุนได้
ค่ะ อืม ต้องยอมรับนะคะว่าการพัฒนาของนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยได้ก่อให้เกิดวิธีการแล้วก็โอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายโดยเฉพาะในโลกของการเงินการลงทุนนะคะและในระยะหลังมานี้เนี่ยสิ่งที่เรียกว่า asset tokenization ค่ะก็ได้รับความนิยมได้รับความสนใจมากขึ้นในโลกของธุรกิจนะคะที่ทุกคนเนี่ยจะสามารถแปลงสินทรัพย์ในโลกจริงเนี่ยให้กลายมาเป็นโทเค็นดิจิทัลได้แล้วก็นำไปออกเสนอขายแล้วก็ซื้อขายได้คล้ายๆกับเวลาที่เราเนี่ยลงทุนในหุ้นอนุพันธ์หรือว่าคริปโตตามที่เราคุ้นชินนั่นเองค่ะค่ะ Money Issue ใน episode นี้นะคะเราจะมาชวนคุยกับคุณพงศ์ปิติเอกเธียรชัยนะคะซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลไทยค่ะซึ่งก็คือ TDX นั่นเองนะคะในการที่จะมาเจาะลึกกันถึงแพลตฟอร์มนี้ให้ทุกคนได้รู้จักมากขึ้นนะคะแล้วก็รวมไปถึงทำความเข้าใจในเรื่องของสินทรัพย์โทเค็นดิจิทัลนะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะเดี๋ยวเราไปพบกับคุณพงษ์ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณระดา
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเจาะลึกกันในเรื่องของ TDX กันซะหน่อยนะคะก่อนอื่นถามพี่พงศ์ก่อนเลยค่ะว่า TDX เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่แตกต่างจากตลาดอื่นๆยังไงทั้งตลาดอื่นที่ทางสินทางตลาดหลักทรัพย์มีอยู่แล้วนะคะหรือว่าทางแพลตฟอร์มอื่นๆที่อยู่ในตลาดณตอนนี้ค่ะ
ครับ ขอเป็นสองประเด็นนะครับประเด็นแรกคือว่าต่างจากสินทรัพย์ดั้งเดิมยังไงก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าเราไปสังเกตดูนะครับสินทรัพย์ดั้งเดิมที่มีการซื้อขายตลาดทุนปกติเองเนี่ยจะมีลักษณะของความเป็นเจ้าของบริษัทหรือว่าเป็นเจ้าหนี้บริษัทก็ตามนะครับคือเป็นเจ้าของบริษัทคือเราเป็น
ค่ะ อืม
equity ก็คือเราซื้อหุ้นปกตินะครับหรือว่าเราซื้อเป็นหุ้นกู้ก็จะเป็นเจ้าหนี้ไปนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยจะแตกต่างกันก็คือลักษณะของการที่เราไปร่วมลงทุนโดยที่เราได้รับสิทธิ์ในส่วนแบ่งของกำไร
อืม ค่ะ
ในตัวโทเค็นที่มีการออกมาขายนะครับที่ท่านประเด็นที่สองคือประเด็นที่บอกว่าเอ๊ะแล้ว
อืม
TDX จะต่างกับผู้ประกอบธุรกิจอื่นๆที่เป็น
ใช่
ดี เอ Exchange สู่ซื้อขายปัจจุบันอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะใช่ อืม
ถ้าเรากลับไปดูที่พรกสินทรัพย์ดิจิทัลเองจะมีการแบ่งประเภทของตัวใบอนุญาตออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใบอนุญาตประเภทแรกก็คือเรียกว่าใบอนุญาตสำหรับตัวคริปโตเคอเรนซีนะครับใบอนุญาตที่สองก็คือเป็นตัวโทเค็นดิจิทัล
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งตัว TDX เองนะครับก็คือจะเป็นศูนย์ซื้อขายที่รับอนุญาตสำหรับการซื้อขายตัวดิจิทัลโทเค็นนะครับอันนี้เป็นประเด็นแรกที่มีความแตกต่างนะครับ
ค่ะ อืม
อันที่สองคือว่าสิ่งที่เราทำตัวธุรกิจเนี่ยเป็นโมเดลแบบเรียกว่า บี ทู บี โมเดลนะครับคือแม้ว่าตัวกฎเกณฑ์จะอนุญาตให้เรารับลูกค้าได้โดยตรงกับตัว Exchange ก็ตามนะครับแต่ว่าเรามองว่าเราทำงานร่วมกับ
ค่ะ อืม
partner เราที่สำคัญก็คือบริษัทหลักทรัพย์ที่อยู่ในตลาดทุนปกตินะครับ
ค่ะ อืม
ดังนั้นเองเนี่ยเราก็พยายามที่จะทำงานร่วมกันเป็นแบบ บี ทู บี
ค่ะ
โดยที่ให้บริษัทหลักทรัพย์ที่เป็น partner กับเราสามารถที่จะดูแลลูกค้าให้กับเราได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามสร้างความแตกต่างดังนั้นเองเนี่ยผู้ลงทุนที่จะเข้ามาอยู่บน
ค่ะ
TDX โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผู้ลงทุนที่มีความคุ้นเคยกับผลิตภัณฑ์ตลาดทุนอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็จะมี investment appetite ในการที่จะเข้ามาลงทุนในตัวสินทรัพย์ดิจิทัลครับ
อืมค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างระหว่างแพลตฟอร์มที่เทรดคริปโตกับแพลตฟอร์มที่เทรดโทเค็นดิจิทัลนะคะ ก็คือ
ใช่ครับ
ในเรื่องของ Product นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของโมเดลธุรกิจที่เราไม่ได้เน้นเป็น บี ทู ซี ก็คือว่าเปิดให้สำหรับรายย่อยมา อันนี้สำหรับรายย่อยเองก็มาเองได้ด้วยไหมคะ หรือว่าเราทำแค่ บี ทู บี แล้วเอ่อรับเฉพาะลูกค้าที่มาจากเอ่อบริษัทหลักทรัพย์เท่านั้น
โดยโดยโดยหลักการแล้วเนี่ยเนื่องจากบริษัทหลักทรัพย์ไม่ได้เป็นผู้ที่รับใบอนุญาตในการประกอบธุรกิจเป็น
ค่ะ
Digital Asset Broker นะครับสิ่งที่เราทำโมเดลกับบริษัทหลักทรัพย์ก็คือจะเป็นลักษณะของการสิ่งที่เป็น
ค่ะ
outsourcing คือเป็นผู้ที่แนะนำลูกค้ามาให้เราครับดังนั้นเองเนี่ยเวลาที่ลูกค้าจะมาเปิดบัญชีหรือมาสมัครเองเนี่ยก็ต้องมาติดต่อกับทาง TDX โดยตรงนะครับแต่ว่าบริษัทหลักทรัพย์เป็นเพียงแค่ผู้ที่แนะนำข้อมูลให้กับลูกค้าเท่านั้นนะครับ
ค่ะ อืมค่ะสำหรับ TDX เองอะค่ะนอกจากว่าเป็นตลาดรองในการที่จะซื้อขายเรื่องของโทเค็นดิจิทัลแล้วนะคะคือความน่าสนใจของ TDX เนี่ยยังมีอะไรอีกบ้างคะ
อืม ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกว่าคำว่าตลาดรองเนี่ยมีความสำคัญอยู่แล้วในตัวนะครับเนื่องจากว่าตลาดรองจะเป็นส่วนสำคัญเป็นกลไกในการที่ทำให้การระดมทุนในตลาดแรกเนี่ยประสบความสำเร็จเนื่องจากว่าผู้ลงทุนที่จะมาลงทุนตลาดแรกเองก็มองหาโอกาสในการที่จะสร้างสภาพคล่องในการที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ซื้อหรือขายในอนาคตด้วยนะครับดังนั้นเองการที่มีตลาดรองเกิดขึ้นจะช่วยให้การระดมทุนเนี่ยสามารถทำได้ง่ายมากขึ้นนั่นคือปัจจัยแรกที่
ค่ะ อืม
เป็นหน้าที่หลักของตลาดรองนะครับนอกจากนี้ในฟังก์ชันของตลาดรองเองนอกจากการเปิดให้ซื้อขายแล้วก็ยังมีเช่นในการเก็บรักษาตัวโทเค็นของลูกค้านะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ในเรื่องของการรวบรวมรายชื่อคนที่ได้รับสิทธิ์
ค่ะ
เวลาที่มีการ ถึงเวลาต้องบอกว่าต้องจ่ายสิทธิประโยชน์ต่างๆก็รวบรวมรายชื่อแล้วก็
อืม
นำส่งให้กับ issuer เพื่อที่จะนำผลประโยชน์ที่รับมาเนี่ยมาแจกกลับให้กับผู้ลงทุนอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ที่เพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
นอกจากนี้เองในมุมของทางด้านตัว TDX เองนะครับคือคือ TDX เนี่ยเป็นบริษัทในกลุ่มของตลาดหลักทรัพย์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตลาดทรัพย์เองเนี่ยก็มองว่าในการจัดตั้ง TDX ขึ้นมาเนี่ยวัตถุประสงค์หลักก็คือว่าต้องการมีส่วนในการที่จะพัฒนา
ค่ะ
ตัวสินทรัพย์ดิจิทัลให้มีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นนะครับดังนั้นเองเนี่ยเราต้องการที่ทำตัวเป็น
อืม
Infrastructure Platform
ค่ะ
ในการที่จะเชื่อมโยงตัวผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลายให้กับผู้ลงทุนดังนั้น TDX ก็เป็นจุดเชื่อมต่อในการที่จะให้ผู้ลงทุนที่สนใจในสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยสามารถที่จะ
อืม ค่ะ
access เข้ามาที่ตัวสินทรัพย์ดิจิทัลตรงนี้ได้นะครับอันนี้คือเรามองว่าสิ่งที่เราทำขึ้นมาเนี่ยมีความแตกต่างอีกจุดหนึ่งที่อยากจะเน้นนะครับคือว่า
อืม ค่ะ
ปัจจุบันนี้ถ้าเราไปดูในตัวตลาด Digital Asset ทั้งหมดนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการเน้นไปที่ตัวคริปโตซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ อืมใช่
แต่ว่าเนื่องจากว่าตัว TDX เองเนี่ยเราเน้นที่ตัว Digital Token
ค่ะ
ดังนั้นเองสิ่งที่เราต้องการคือต้องการยกระดับการเปิดเผยข้อมูลและการกำกับดูแลที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนในตัว
อืม
Investment Token นะครับ
อืม ค่ะ อันนี้พูดง่ายๆว่าใน TDX เนี่ย ถ้าเกิดว่าโทเค็นใดก็ตามที่เข้ามาเทรดเนี่ย กระบวนการต่างๆเนี่ยก็จะคล้ายๆกับเวลา เอ่อ หุ้นจะเข้ามาเทรดในตลาดหลักทรัพย์เลย ก็คือในเรื่องของกระบวนการเปิดเผยข้อมูลที่จะให้ความรู้กับนักลงทุนได้มากที่สุดใช่ไหมคะ
เราพยายามที่จะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับนักลงทุนเนี่ยเข้ามาใช้แต่ปัจจัยสำคัญอีกปัจจัยหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่นำมาใช้เนี่ยต้องไม่สร้าง
ค่ะ
burden หรือว่าต้นทุนที่มากจนเกินไปสำหรับผู้ประกอบการในการที่เอาเข้ามา
ค่ะ
list บนตัว TDX
อืม ค่ะ ซึ่งโทเค็นดิจิทัลถ้าพูดง่ายๆก็คือมีความปลอดภัยกว่า Cryptocurrency ไหมคะ
ในแง่มุมความปลอดภัยต้องมองแบบนี้ดีกว่าครับว่าตัวโทเค็นดิจิทัลเนี่ยจะมีข้อมูลที่ผู้ลงทุนสามารถศึกษาได้มากกว่า
ค่ะอืม
นะครับยกตัวอย่างเช่นตั้งแต่กระบวนการเสนอขายเลยก็คือจะมีสิ่งที่เป็น
ค่ะ
white paper ก็คือเป็นข้อมูลถ้าเทียบกับในตัวตลาดหลักทรัพย์ปกติก็คือจะเป็นหนังสือชี้ชวนนะครับดังนั้นเองเนี่ยผู้ลงทุนก็มีเอกสารในการอ่านตัว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
white paper ตรงนั้นว่าสิทธิประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยคืออะไรวิธีการจ่ายผลตอบแทนคืออะไร
อืม ค่ะ
ธุรกิจจะสามารถจะหาเงินมาในการที่จะจ่ายปันผลได้ยังไงบ้างนะครับสิ่งเหล่านี้ครับคือเป็นสิ่งที่ผู้ลงทุนควรต้องศึกษาเสียก่อนเพื่อจะเป็นข้อมูลที่จะตัดสินใจในในการลงทุนอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม ก็ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้นักลงทุนรู้สึกว่า trust ได้มากกว่า
ใช่ใช่
ค่ะ อา
ครับใช่
ค่ะ พูดง่ายๆว่าในวงการนี้ในในเรื่องของแพลตฟอร์ม โทเค็นดิจิทัลเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องของสภาพคล่องเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญในการที่จะดึงดูดว่าตลาดนี้เนี่ยมันจะมีความคึกคักมากขึ้นทาง
อืม ครับ
TDX เองมีการดูแลเรื่องสภาพคล่องยังไงไหมคะ
ครับก่อนที่เราจะไป เราคือเรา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 มองสภาพคล่องออกเป็นสามเรื่องด้วยกันก่อนแล้วกันนะครับในประเด็นแรกต้องต้องมาดูตัวลักษณะของตัว
ค่ะ
Product นิดนึงก่อนนะครับว่า
อืม
Product เป็นลักษณะอย่างไรปัจจุบันนี้นะครับสิ่งที่สามารถที่จะนำออกมาเสนอขายในลักษณะการระดมทุนได้จะมีสองรูปแบบด้วยกันหนึ่งก็คือเรียกว่าเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
Project Base นะครับอันที่สองคือเป็นตัว
ค่ะ
in ตัว Asset Backed Token นะครับ
ค่ะ
ใน Project Base ที่ผ่านมาก็จะมีตัวอย่างของตัว Destiny Token ที่เราพอจะได้ยินมานะครับ
ค่ะ อาใช่
ครับแล้วก็อีกอีกตัวหนึ่งที่เป็น Asset Back นะครับที่ออกมาแล้วคืออย่าง ซี ดี Hub แล้วก็ล่าสุดที่กำลังออกมาคือตัว
ค่ะ
RealX นะครับ
ค่ะ
โทเค็นเหล่านี้ครับก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันอยู่นะครับแต่โดยภาพแล้วถ้าสังเกตดูคือ
ค่ะ
Asset Back เนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็จะมีความคล้ายคลึงกับ
อืม
ตัวกอง REIT ที่เรามีความคุ้นเคยในตลาดทุนอยู่แล้วนะครับซึ่งลักษณะของกอง
ค่ะ
REIT เนี่ยก็คือเป็นลักษณะของการที่ผู้ที่เข้ามาลงทุนเนี่ยจะเป็นลักษณะของการซื้อแล้วก็รอรับผลตอบแทน
ค่ะ
ตามเวลานะครับ
อืม
สิ่งนี้ครับมันด้วย character ของตัว Product เองทำให้ ในการซื้อขายในตลาดรองเนี่ยอาจจะมีสภาพคล่องที่ไม่ได้สูงมากนักก็ได้นะครับเพราะว่าด้วย
ค่ะ
character ของมันเองด้วยนะครับแต่ว่าในส่วนของ
อืม
Product ตรงนี้ครับก็ขึ้นอยู่กับผู้ออก Product ด้วยว่าอาจจะมีการออกแบบให้มีสภาพคล่องเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะครับตัวอย่างเช่นแทนที่จะมีการจ่ายผลตอบแทนเป็นรายปี
ค่ะ
ก็สามารถที่จะจ่ายผลตอบแทนเป็นรายไตรมาสหรือจะจ่ายผลตอบแทนเป็นรายเดือนก็ได้แล้วแต่คือถี่มากขึ้นก็ได้ตามความสามารถในการที่จะจ่ายตรงนั้นนะครับ
อืม ค่ะ
ดังนั้นเองพอมีการจ่ายผลตอบแทนที่ถี่มากขึ้นเนี่ยแปลว่า ผู้ลงทุนเองก็สามารถจะดูได้ครับว่าในแต่รอบที่มีการจ่ายผลตอบแทนเนี่ย performance ที่ออกมามันดีหรือว่าด้อยกว่าที่คาดการณ์
อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าหากว่าจ่ายผลตอบแทนออกมาน้อยกว่าที่คาดการณ์แปลว่า
อืม
performance มันอาจจะไม่ได้ดีราคาก็อาจจะมีการเคลื่อนไหวที่ลดลงก็ได้นะครับขณะเดียวกันในในบางช่วงที่มีการจ่ายผลตอบแทนที่เพิ่มมากขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
ราคาก็จะสูงมากขึ้นสิ่งนี้ครับจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้มันมี price movement เกิดขึ้นได้อีกส่วนหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็มองว่าเป็นเป็นปัจจัยแรกนะครับหรืออีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือเรามองว่าหากตัวโทเค็นนั้นมี
อืม ค่ะ
underlying ที่สามารถจะหา benchmarking หรือ reference price ได้นะครับยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
การออกที่มีตัว condo back
อา
condo back นี่แปลว่าเราสามารถจะหาราคาที่มีการซื้อขายคอนโดจริงๆได้นะครับนั้นเองเนี่ยหากราคาคอนโดที่เป็น
ค่ะ อืม
asset จริงๆเนี่ยมีความเคลื่อนไหวขึ้นหรือลงก็ตามเนี่ยแปลว่ามันก็มีโอกาสที่จะสะท้อนกับตัวโทเค็นที่มี
ค่ะ
asset อันนั้น back อยู่เช่นเดียวกัน
อืม
อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับการออกแบบของตัว product ด้วยนะครับว่าจะสามารถจะเอา asset เหล่านั้นเนี่ยมามา back ในลักษณะแบบไหนเพื่อให้สามารถจะสะท้อน ข้อมูลจากสินทรัพย์ที่มีอยู่จริงได้เพราะฉะนั้นเช่นบอกว่าถ้าราคาคอนโดมันสูงมากขึ้นมีโอกาสที่จะไป
ค่ะ
redeem token ให้เป็น asset จริงๆได้ไหมถ้ามีโอกาสแปลว่า
อืม
ผู้ลงทุนก็สามารถจะดูได้ว่าเฮ้ยถ้าเทียบกับสินทรัพย์จริงๆแล้วเนี่ยราคามันอยู่ใน
ค่ะ
range ที่เหมาะสมหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าบอกเฮ้ยราคาเนี่ยมันต่ำกว่าสินทรัพย์จริงๆแปลว่าเฮ้ยถ้าเรา redeem ก็มีโอกาสที่ได้กำไร ราคาก็อาจจะสูงมากขึ้นได้
อืม
ซึ่งถ้ามี benchmarking อันนี้มันจะสามารถทำให้ราคามันมีโอกาสเคลื่อนไหวขึ้นลงได้เช่นเดียวกันนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนอันที่ สาม คือถ้าบอกว่าเออตัว product เอยตัว environment เอยการ benchmarking เนี่ยเราทำทุกอย่างหมดแล้ว อีกส่วนที่สามารถทำได้คือการที่จะมี market maker เข้ามาช่วยเสริมสร้างสภาพคล่องนะครับ
ค่ะใช่
ซึ่งส่วนนี้ปัจจุบันต้องบอกว่าครับว่าถ้าเป็นตลาดคริปโตปกติเนี่ย market maker มันทำได้ไม่ได้ยากมากนัก เพราะว่ามันสามารถที่จะหาตัว
ค่ะ
supply เข้ามาในการที่จะมาทำ bid และ offer ได้นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นพวกโทเค็นที่เป็น
ค่ะ
investment token เองนะครับมีการเสนอขายในตลาดเฉพาะเจาะจงนะครับ
อืม ค่ะ
ตรงส่วนนี้ครับยังเป็นอุปสรรคอยู่ระดับหนึ่ง เนื่องจากว่าการที่
อืม
Market Maker จะสามารถจะ quote bid offer ได้เนี่ยแปลว่าจะต้องมี supply ที่เพียงพอในการที่จะมา quote bid และ offer นะครับ
ค่ะ
ถ้าใน mechanism ปกติของตลาด traditional ที่เราคุ้นเคยกันอยู่นะครับ
อืม
ก็จะมีกระบวนการในการที่จะให้ Market Maker สามารถจะยืมหุ้นได้ ถ้าเราสังเกตดูคืออย่าง
ค่ะ
เอสบี
ใช่
แอล ในกระบวนการ
ค่ะ
ก็จะยืมหุ้นมาทำการ Market Making ได้ หรือยืมสินทรัพย์มาได้นะครับ
อืม ค่ะ
แต่ในตัวตัวโทเค็นดิจิทัลเองปัจจุบันนี้ครับยังมี concern ในเรื่องของกฎเกณฑ์อยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าปัจจุบันก็ยังมีข้อห้ามของสำนักงานกลตอยู่นะครับว่าไม่ให้
ค่ะ อืม
Exchange เนี่ยทำการ staking and lending อยู่
ค่ะ
นะครับซึ่งประเด็นนี้ครับทำให้ไม่สามารถจะสร้าง liquidity pool ขึ้นมาได้นะครับ
อืม
ซึ่งหากว่าไม่สามารถสร้าง liquidity pool ขึ้นมาได้เนี่ยแปลว่ามันก็ไม่สามารถจะหา supply มาเพื่อให้ market maker เนี่ยทำการ quote ในระดับราคาที่มีการ commit กันได้นะครับซึ่งนี่ก็จะเป็นอุปสรรคอีกส่วนหนึ่งเช่นเดียวกันที่อาจต้องมีการปรับปรุงในอนาคตนะครับซึ่งปัจจุบันหากว่าต้องการทำลักษณะจริงๆเนี่ยก็ต้องปรับโมเดล
อืม ค่ะ
เช่นต้องไปหาคนที่เป็นสปอนเซอร์ในการที่จะ
อืม ค่ะ
provide supply นั้นให้ชั่วคราวแบบนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็ยังเป็นข้อจำกัดอยู่ระดับหนึ่งทำให้
อืม
Market Making อาจจะยังทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะครับ
อืม ค่ะ อันนี้หมายถึงว่า Market Maker เนี่ยอาจจะไม่ได้ทำงานเต็มประสิทธิภาพได้เท่าที่ควรเฉพาะในแพลตฟอร์มที่เป็น เอ่อ การเทรดโทเค็นดิจิทัลตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราไปเทียบกับ เอ่อ ทางแพลตฟอร์มเทรดคริปโตอื่นๆ ซึ่งแน่นอนว่าเขาสามารถที่จะเอาโทเค็นดิจิทัลเนี่ยเข้าไป list ได้ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยทาง TDX เองเนี่ยก็ list ได้แค่โทเค็นดิจิทัลอย่างเดียวที่ไม่ได้มี product อื่นๆเพิ่มเติมอะค่ะ เรามีการมีกลยุทธ์ในการแข่งขันตรงนี้ยังไงไหมคะ ที่จะเหมือนกับไม่ได้เป็นการในประเทศเดียวกัน แต่ไม่ได้เป็นการแย่ง เอ่อ liquidity กันเอง
เอ่อ ตามที่ได้เรียนไปก่อนหน้านี้ครับว่าวัตถุประสงค์หลักคือว่าในโมเดลธุรกิจของเราคือเราจะทำกับ
ค่ะ อืม
partner ของเราเช่นตัวบริษัทหลักทรัพย์นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเองเนี่ยกลุ่มผู้ลงทุนที่มาลงทุนบน TDX เองโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผู้ลงทุนที่มีความคุ้นเคยกับตลาดทุนอยู่แล้วนะครับนั้นเองเรามองว่ากลุ่มคนลงทุนเนี่ยเป็นคนละกลุ่มกันนะครับเพราะว่ากลุ่มที่ลงในคริปโตก็อาจจะเป็นในกลุ่มคนที่มีความสนใจในเรื่องของการลงทุนที่มีความหวือหวาระดับหนึ่งนะครับชอบในเรื่องของความเสี่ยงนะครับซึ่งอาจจะเป็นคนรุ่นใหม่ที่ต้องการที่จะไป
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ
take risk เพื่อที่จะต้องการ return มากขึ้นอย่างเงี้ยนะครับใช่
ค่ะ High High Return <chuckles> ค่ะ
นั้นเองเนี่ยก็เรามองว่าตอนนี้ยังเป็น segment ที่แตกต่างกันอยู่นะครับนั้นเองเราคือเรามองว่าเราถึงพยายามจะบอกว่าเราพยายามจะเน้นในเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลแล้วก็ยกระดับมาตรฐานของการกำกับดูแลให้เพิ่มมากขึ้นเพื่อให้ผู้ลงทุนที่มี
ค่ะ ค่ะ อืม
investment appetite เนี่ย
ค่ะ
เข้ามาลงทุนกับตัว TDX ซะมากกว่านะครับ
อืม ซึ่งโทเค็นดิจิทัลและ Cryptocurrency เนี่ยก็เป็นสินทรัพย์ที่มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะ ก็เราก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะให้มันเกิดความหวือหวาแบบ Cryptocurrency แต่ว่าคือโทเค็นดิจิทัลเนี่ยเป็นสิ่งที่มี Asset Back มีพื้นฐานชัดเจนนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ผู้ลงทุนก็สามารถที่จะมามาเทรดได้โดยที่ไม่ต้องคาดหวังว่ามันจะหวือหวาแบบ Cryptocurrency แบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่คือคือตรงนี้ตรงนี้ต้องต้องเน้นเพิ่มนิดนึง
ค่ะ
คือเวลาที่เราพูดถึงสินทรัพย์ดิจิทัลหรือ Digital Asset เนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะนึกภาพไปถึงคริปโตเคอเรนซีหมดเลย
ค่ะ Everything is crypto <chuckles>
ใช่เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยก็จะรู้สึกกลัวว่าเอ๊ะ Digital Asset เหรอฉันไม่เอานะอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งจริงๆแล้วถึงต้องมาให้ความรู้กันให้มากขึ้นกับผู้ลงทุนนะครับว่าจริงๆแล้วในโลกของสินทรัพย์ดิจิทัลเองเนี่ยประกอบด้วยสองประเภทด้วยกัน
ค่ะ อะฮะ ค่ะ ค่ะ
คือคริปโตเคอเรนซีกับ Digital Token เราต้องแยกให้ออกนะครับเราถึงไม่ได้บอกว่าเราไปเน้นตัว
ค่ะ อืม
Digital Token เพราะว่าเรามีสินทรัพย์อ้างอิง
ค่ะ อืม
ที่สามารถศึกษา performance ดู benchmarking ดูราคาได้ว่าราคาเหมาะสมหรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้ครับจะลดความกังวลในการลงทุนได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ก็ไม่ใช่ทุกอย่างที่เป็น Crypto ก็ต้องต้องแยกนะคะ
ใช่
และอีกอย่าง
ใช่
TDX เองก็ไม่ได้เป็นแพลตฟอร์มเทรด Crypto แต่คือโทเค็นดิจิทัล
ใช่ครับ
อืม ค่ะ แล้วตอนนี้ถือว่าโทเค็นดิจิทัลเป็นตลาดที่ถ้าเทียบกับในสินทรัพย์ดิจิทัลทั้งหมดอาจจะยังไม่ได้ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ ของเท่าที่แบบนักลงทุนเข้า เข้ามาสนใจ มันยังแน่นอนว่ามันยังมีโอกาสเติบโตสูง เราจะทำยังไงที่จะทำให้คนเนี่ยมาสนใจ
อืม
ในเรื่องของโทเค็นดิจิทัลมากขึ้นไหมคะ
โอ้อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากแล้วก็ได้รับคำถามอันนี้จากผู้ประกอบธุรกิจหลายๆรายเหมือนกันว่าถ้าเขาจะมาออกโทเค็นเนี่ยมันสมควรจะออกหรือเปล่ามีประโยชน์อย่างไรมี
ค่ะ อืม ค่ะ
benefit อะไรบ้างนะครับ
ค่ะใช่
ก่อนอื่นเลยก็ต้องกลับมาดูก่อนว่าจริงๆต้องบอกว่าต้องขอบคุณหน่วยงานภาครัฐนะครับและยิ่งกระทรวงการคลังนะครับ
อืม ค่ะ
ทั้งกรมสรรพากรเองกับสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ยในการที่ออกโทเค็นเสนอขายเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดในเรื่องของการที่ถูกตีความว่าเป็นสินค้าอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ
ทำให้จะต้องมีการเสีย วี เอ ที อยู่นะครับซึ่งตรงนี้เป็นต้นทุนผู้ประกอบการนะครับแต่ว่า
อืมใช่ อืม
ในล่าสุดทางสรรพากรได้ออกมาแล้วนะครับว่าสำหรับตัว
ค่ะ
investment token ต้องเน้นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ใช่
investment token เนี่ยจะได้รับการยกเว้น วี เอ ที นะครับดังนั้นเองในการเสนอขายตัวโทเค็นตอนนี้นะครับจะมีความเทียบเท่ากับการเสนอขาย
อืม
investment product ประเภทอื่นๆนะครับดังนั้นต้นทุนจะไม่มีความแตกต่างกันเลย
ค่ะ อืม
สิ่งนี้ครับเป็นตัวหนึ่งที่เป็นปัจจัยที่ทำให้ผู้ประกอบการหลายรายเนี่ยเริ่มหันมาเพราะก่อนหน้านี้หลายรายก็บอกว่าขอดูความชัดเจนตรงนี้ก่อนว่าเอ๊ะสรรพากรเขาจะยกเว้นให้จริงหรือเปล่า
อา ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ได้ประกาศลงในราชกิจจาเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นเองเนี่ยผู้ประกอบการสามารถสบายใจได้ว่า
ใช่ค่ะ อืม
หลังจากนี้ก็คือยังไงก็ตามการออกเนี่ยไม่มีต้นทุนของตัว วี เอ ที แน่ๆนะครับนั่นคือประเด็นหนึ่งที่
ค่ะ ค่ะ
เรามองว่าเป็นปัจจัยบวกในการที่ทำให้ตลาดตรงนี้มีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ
อืม
อีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรามองว่าในส่วนของการออกตัว investment token เองนะครับแทนที่จะให้ผลตอบแทนในรูปของสิทธิประโยชน์
ค่ะ
ในเรื่องของผลตอบแทนเช่นการจ่ายเงินปันผลอย่างเดียวนะครับในทางกลับกันเองเนี่ยสามารถจะเพิ่มสิ่งที่เรียกว่าเป็น
อืม
sweetener นะครับหรือว่าสิทธิประโยชน์
ค่ะ อื
ในเชิงของการได้รับผลตอบแทนในรูปแบบอื่นๆ
ม ค่ะ
เช่นอาจจะได้รับตัว reward program นะครับหรือว่าได้รับ
อืม
privilege อื่นๆเพิ่มเติมนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับมันเป็นสิ่งที่เป็นเรียกเป็นเสน่ห์ของตัวการโทเค็น
ค่ะ อืม
ที่มีความแตกต่างจาก asset อื่นๆที่เราคุ้นเคยในตลาดทุนเราเห็นได้ชัดเลยครับอย่างตัวอย่างของตัว
ค่ะ อา
Destiny Token
ค่ะ
เราสามารถที่จะออกออกมาในหนึ่งครั้งเนี่ยเป็นสาม
อืม
tranche ด้วยกันก็คือขึ้นอยู่กับผู้ลงทุนว่าจะลงทุนด้วยปริมาณการลงทุนเท่าไหร่นะครับในแต่ละ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
tranche เองเนี่ยก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ที่แตกต่างกัน
อืมค่ะ
นะครับคือลงทุนเยอะก็มีสิทธิประโยชน์เพิ่มขึ้นนะครับสิ่งนี้ครับจะเป็นโอกาสที่ให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถจะมองได้ว่าธุรกิจจะขยายฐานของผู้ใช้งาน
อืม
user base ยังไงบ้างคือเอาลักษณะของโปรแกรมเหล่านี้ครับมาลองคิด
ค่ะ
product structure ในการออกโทเค็นได้นะครับซึ่งอันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับที่ทำให้การออกตัว
อืม ค่ะ
financial instrument เนี่ยมีความน่าสนใจเพิ่มขึ้นกับผู้ลงทุนเพราะว่าผู้ลงทุนเองปกติคือถ้าลงในสินทรัพย์ที่เราคุ้นเคยกันอยู่เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะรอเพียงแค่เงินปันผลกลับมาอย่างเดียวแต่เนี้ยมันจะเพิ่ม
อืม ค่ะ ใช่
sweetener เพิ่มสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมได้อีกนะครับซึ่งอันนี้ครับเป็นปัจจัยหนึ่งที่มองว่าจะช่วยเสริมให้ตลาดโทเค็นเนี่ยสามารถจะเติบโตได้นะครับแต่ตรงนี้ต้องบอกนิดหนึ่งนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยยังมีความไม่ชัดเจนเท่าที่ควรนะครับในเชิงของภาษีหากว่ามีการผสมกันระหว่าง investment token กับการให้สิทธิประโยชน์ซึ่งก็คือเป็น
อืม ๆค่ะ ค่ะ
utility token นะครับ
อืม
นั้นเองตรงนี้คิดว่าอาจจะต้องช่วยกันดูครับว่าอย่างฝั่งภาคหน่วยงานภาครัฐซึ่งจริงเข้าใจว่าขณะนี้ทางสำนักงานกลตก็ทราบเรื่องนี้อยู่นะครับซึ่งก็ได้เป็นคนที่จะช่วยในการที่จะประสานงานเพื่อดูว่าจะสามารถทำอย่างไรเพื่อให้ในเรื่องของภาษีเนี่ยมีความสะดวกในการลงทุนแล้วก็ไม่
ค่ะ อืม
ทำให้การออก Product เหล่านี้ลดความน่าสนใจลงนะครับก็เลยมองว่าสิ่งนี้ครับจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวโทเค็นเนี่ยมีความน่าสนใจนะครับ
อืม ค่ะ ก็พูดง่ายๆว่าตลาดโทเค็นจริงๆ เป็น product ที่เหมือนกับว่าไม่ได้ให้นักลงทุนรับแค่ผลตอบแทนในแง่ของเงินปันผลอย่างเดียว หรือว่าเป็นส่วนต่าง Capital Gain อย่างเดียวนะคะ แต่ว่าก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่แล้วแต่ว่าทางผู้ออกโทเค็นเนี่ยเขาจะมอบสิทธิประโยชน์อะไรให้กับนักลงทุน ซึ่งมันก็จะได้ benefit ที่มันนอกเหนือจากการรับผลตอบแทนที่เป็น
ใช่ ใช
Capital Gain แล้วก็เงินปันผลนะคะ
่ ใช่ใช่
ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นหนึ่งที่เป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับทั้งผู้ระดมทุนแล้วก็ผู้ลงทุนเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ซึ่งในมุมของผู้ประกอบการเองผู้ประกอบธุรกิจเองเนี่ยสามารถที่จะสร้างฐานลูกค้าให้กว้างมากขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าเหมือนกับเป็นการสร้างเป็น
ค่ะ ค่ะ
loyalty program อันหนึ่งอะครับที่ให้ลูกค้ามาใช้งานแล้วก็
อืม
repeat การใช้งานไปเรื่อยๆนะครับ
อืมค่ะสุดท้ายค่ะพี่พงษ์อยากจะถามเรื่องของความเป็นห่วงของเราในแง่ของการกำกับดูแลเพราะว่าก่อนหน้านี้เรามีการพูดมาว่าหลายๆอย่างที่ในเรื่องของการกำกับกำกับดูแลที่อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนแล้วตรงนี้เนี่ยจะส่งผลอย่างมากเลยกับนักลงทุนหรือว่าผู้ที่ต้องการระดมทุนเองก็ตามนะคะตรงนี้ในหลังจากนี้เรารู้สึกว่ามีกฎเกณฑ์อะไรที่เรายังเป็นห่วงอยู่อีกบ้างคะ
ครับ จริงความท้าทายในเรื่องของการพัฒนาตัวสินทรัพย์ดิจิทัลเองนี้นะครับ
ค่ะ
มีอยู่ สาม ด้านด้วยกันนะครับเรื่องแรกคือเรื่องของบัญชีนะครับคือการลงบัญชีของ
อืม ค่ะ
ผู้ประกอบธุรกิจปัจจุบันนี้ที่มีการออกโทเค็นเองนะครับคือส่วนใหญ่ยังยังมีการลงบัญชีในฝั่งที่เป็น
อืม
liability อยู่นะครับ
ค่ะ
ยังไม่มีการลงบัญชีฝั่ง equity เพราะว่าปัจจุบันตัวสินทรัพย์ดิจิทัลเองยังไม่ได้อนุญาตให้ออกสิ่งที่เรียกว่าเป็น
อืม
เอส ที โอ นะครับก็คือเพราะฉะนั้นในการลงบัญชีก็ยังเป็นตัว
ค่ะ ใช่
liability อยู่ดังนั้น
อืม
พอลงบัญชีเป็น liability ปุ๊บเนี่ยแปลว่าการออกโทเค็นก็ต้องมาดูนะครับว่า
ค่ะ
debt equity ratio ของบริษัทเองเนี่ย
อืมค่ะ
อยู่ใน range ที่สามารถจะออกได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าหลายๆบริษัทเนี่ยอาจจะมองว่าเอ๊ะเราออกเป็นหุ้นกู้ออกมาแล้วเราไม่สามารถออกได้แล้วเราจะออกเป็นโทเค็นได้ไหม
อืม ค่ะ
ซึ่งก็ยังติดข้อจำกัดในตัวเรื่องของการลงบัญชีที่เป็น liability อยู่นะครับอันนี้คือเป็นเป็นประเด็นแรกที่อาจจะต้องพิจารณาด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ประเด็นที่สองคือเรื่องภาษีนะครับ
อืม
ภาษีแม้ว่าเราจะมีการยกเว้น วี เอ ที ในการที่จะออกแล้วนะครับแต่ว่าอย่างที่เรียนนะครับว่าพอมีการผสมกันระหว่างตัว
ค่ะ
investment กับ utility ปุ๊บเนี่ยก็ต้องพิจารณาครับว่าจะสามารถจะแยกแยะให้มี
ค่ะ
วี เอ ที เฉพาะส่วนที่เป็น utility ได้ไหมนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นส่วนที่ต้องพิจารณาเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการลงทุนใน investment token เนี่ยปัจจุบันก็ยังมีข้อที่แตกต่างในมุมของผู้ลงทุนนะครับ
ค่ะ
จากตัว investment product อื่นๆอยู่บ้างเหมือนกันยกตัวอย่างเช่น
อืม
ในเรื่องของการรับเงินปันผลที่เป็นผลตอบแทนของโทเค็นนะครับ
อา ค่ะ
ปกติแล้วก็คือว่าจะมีการหักตัว withholding tax หรือว่าการหักหน้าที่จ่ายเอาไว้ก่อนนะครับหลังจากนั้นเองเนี่ยผู้ลงทุนก็จะสามารถจะมาพิจารณาดูได้ว่า
อืม ค่ะ อืม
ตัวที่หักไปเนี่ยจะมาเคลมภาษีคืนหรือเปล่าในการที่จะยื่นตัวรายได้ประจำปีนะครับแต่ว่าหากเป็นโทเค็นเองนะครับก็คือพอหักภาษีหน้าที่จ่ายไปแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
รายได้ที่ได้รับจากเงินปันผลตรงนั้นยังต้องเอามารวมเป็นรายได้ในการต้องยื่นภาษีอีกนะครับซึ่งแปลว่าผู้ลงทุนก็ต้องมีการเสียภาษีสองครั้งในลักษณะแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่อาจต้องพิจารณาครับว่าหากว่าเรามอง
ค่ะ อืม ค่ะ
investment token เนี่ยมีความเทียบเคียงกับตัว product ด้านการลงทุนอื่นเนี่ย
ค่ะ
ก็น่าที่จะเป็นการ treat แบบเดียวกันนะครับอันนี้คือประเด็นหนึ่งในเรื่องของภาษีนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนเรื่องของ utility token เองก็มีประเด็นของผู้ประกอบการเช่นเดียวกันว่า
อืม ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยเจอปัญหาว่า วี เอ ที ที่เก็บเนี่ยมีการเก็บสองครั้งก็คือเก็บตอนเสนอขายแล้วก็เก็บตอนที่
ค่ะ อืม
redeem ใช้สิทธิ์นะครับซึ่งปกติแล้วยกตัวอย่างเช่นเราซื้อคูปองศูนย์อาหารมาครับ
ค่ะ อืม
การคิด วี เอ ที จะเกิดขึ้นตอนที่เราเอาไปซื้ออาหาร
ค่ะ
แต่ตอนที่เราซื้อบัตรเนี่ยยังไม่เกิด วี เอที ใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ทำให้มีการคิดค่อนข้างเยอะเหมือนกันว่า
อืม ค่ะ
หากการออก utility token แล้วมี วี เอ ที สองครั้งเนี่ยมันก็เป็นต้นทุนของผู้ประกอบการเช่นเดียวกันในการที่จะออกเป็น
ค่ะ
utility token นะครับซึ่งสิ่งนี้เรามองว่าหากทางหน่วยงานภาครัฐเนี่ยอาจจะช่วยพิจารณาให้มีความเทียบเคียงกันหรือว่าช่วยในการที่จะพัฒนาตลาดตรงนี้ได้เนี่ยก็จะทำให้การออกตัวสินทรัพย์ดิจิทัลที่เป็นตัว Digital Token เนี่ยมีความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อืม
ส่วนที่สามนะครับเป็นเรื่องของ
ค่ะ
regulation นะครับ
อืม
regulation นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งแต่เนื่องจากว่าพรกออกมาหลายปีแล้วนะครับเพราะว่าพรกออกมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองห้าหกหนึ่งนะครับ
อืมใช่ค่ะ
ก็อาจจะต้องมาดูว่าเราสามารถจะทบทวนหรือว่าปรับปรุงอะไรได้บ้างไหมนะครับในประเด็นหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับในพรกที่ออกมาเองเนี่ยมีการกำหนดประเภทของตัวสินทรัพย์ดิจิทัล
ค่ะ อืม
ครอบคลุม
ค่ะ
ทั้งฝั่งคริปโตเคอเรนซี
อืม
แล้วก็ดิจิทัลโทเค็นที่เป็น investment token นะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งถ้าเทียบเคียงกับประเทศอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ไม่ว่าจะเป็นสวิตเซอร์แลนด์เองก็ตามนะครับ
อืม ค่ะ
ประเทศเหล่านี้ครับจะมีการแยกคริปโตเคอเรนซีกับ investment token ออกจากกันครับ
อืม
โดยที่คริปโตเคอเรนซีส่วนใหญ่แล้วคือจะอยู่ฝั่งทางด้าน Banking Act หรือเป็น
ค่ะ
Payment Service Act นะครับ
อืม
และส่วนฝั่งตัว investment token เองก็อยู่ภายใต้ตัว Security Act ซึ่งมีความชัดเจนตัวเองอยู่แล้วนะครับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความคล้ายคลึงกับตัว
ค่ะ อื ม
Security หรือหลักทรัพย์ปกตินะครับอันนี้ครับเป็นส่วนที่ทำให้เวลาที่
ค่ะ
มีการนำไปใช้ในเรื่องอื่นๆเนี่ยก็จะมีการตีความที่รวมทั้งสองประเภทด้วยกันตามมา
อืม
ยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
ปัจจุบันนี้นะครับทางธปท.เองเนี่ยได้มีการออกหนังสือเวียนว่าธนาคารพาณิชย์ไม่สามารถจะเสนอ
อืม
ผลิตภัณฑ์ที่เป็นสินทรัพย์ดิจิทัลให้กับผู้ลงให้กับ
ค่ะ
ลูกค้าที่เป็นผู้ฝากเงินปกติได้นะครับซึ่งแปลว่า
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลประเภทคริปโตเคอเรนซีหรือ Invest Token ก็จะรวมอยู่ทั้งคู่
อืม อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในความกังวลน่าจะเป็นความกังวลในฝั่งตัวคริปโตเคอเรนซีซะมากกว่า
ค่ะ
เพราะว่าตัว Investment Token เองมันมีความคล้ายคลึงกับตัว Investment Product ซึ่งปกติเนี่ยทางธนาคารเองสามารถจะนำเสนอ
อืม
Product เหล่านี้ให้กับลูกค้าได้อยู่แล้วนะครับซึ่งอันนี้ครับก็เป็นประเด็นที่
ค่ะ
เข้าใจว่าทางอย่างสำนักงานกลต.เองก็มีความเข้าใจในประเด็นนี้อยู่แล้วก็พยายามจะช่วยดูแลอยู่เช่นเดียวกันคือก็ต้องชื่นชมสำนักงานกลต.นะครับว่า
ค่ะ
มีความเข้าใจในบริบทของการพัฒนาตรงนี้แล้วก็พยายามจะรับฟังความคิดเห็นจากผู้ประกอบการอยู่เป็นระยะอยู่แล้วนะครับแล้วก็ประกอบกับทางท่านเลขาท่านใหม่นะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็มีความเข้าใจ ตัวธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลอยู่นะครับ
อืม
เราก็หวังว่าทางกลต.เองก็จะเป็นหนึ่งในผู้นำที่จะช่วยในการที่จะช่วยผลักดัน
ค่ะ
อุปสรรคต่างๆเหล่านี้แล้วก็แก้ไขเพื่อให้สามารถพัฒนาต่อไปได้ในอนาคตนะครับ
ค่ะ ก็อย่างไรก็ตามก็ถือว่ายังมีโอกาสอีกเยอะสำหรับตัวโทเค็นดิจิทัลนะคะ ซึ่งก็จะทั้งในฝั่งของผู้ลงทุนแล้วก็ผู้ระดมทุนเองนะคะ รวมไปถึงการส่งเสริมในเรื่องของเศรษฐกิจในภาพใหญ่ด้วยนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าได้รับความการอำนวยความสะดวกจากหน่วยงานกำกับดูแลเนี่ยก็อาจจะสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับประเทศไทยได้เยอะขึ้นเลยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทางพี่พงษ์มากนะคะที่มาให้ความรู้กับเราแล้วก็มาเจาะลึกให้เราเนี่ยได้รู้จัก TDX นะคะ ซึ่งเป็นศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลไทยของทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกันมากขึ้นนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ